ห้านาฬิกาสิบสองนาทีมาติดตามข่าวพาดหัวในเช้าวันที่ แปด เมษายนกันก่อนนะคะ เริ่มต้นจากนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะได้ลงพื้นที่จังหวัดยะลาร่วมประชุมกับผู้ว่าราชการจังหวัด ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้คือยะลาปัตตานีนราธิวาสสงขลาและสตูลค่ะ เตรียมปรับระดับความปลอดภัยให้เจ้าหน้าที่และประชาชนตามความเข้มของการเกิดเหตุในพื้นที่ ในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้เข้าเยี่ยมคนขับรถของนายอิสราทองทวัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเหตุระเบิดรถยนต์เมื่อวันที่ ห้า เมษายนและเข้าเยี่ยมทหารที่ถูกระเบิดระหว่างเดินทางกลับจากการเกณฑ์ทหารเมื่อวันที่ สาม เมษายนด้วย หลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อเคารพศพรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาซึ่งตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดมหาธาตุวรมหาวิหารและเดินทางต่อไปยังอำเภอฉวางเพื่อเคารพศพนายชวลิตชัยฤกษ์ป้องกันจังหวัดยะลาที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เดียวกันค่ะ และในวันเดียวกันนี้นะคะได้เกิดเหตุระเบิดในจังหวัดนราธิวาส สาม จุด โดยจุดแรกที่อำเภอเจาะไอร้องมีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บ สี่ นาย จุดที่สองที่อำเภอระแงะคนร้ายลอบวางระเบิดแล้วก็ยิงซ้ำอาสาสมัครทหารพรานเสียชีวิต สอง นาย พร้อมขโมยปืน เอ็ม สิบหก และปืนอาก้าหลบหนีไปด้วย และจุดที่สามที่อำเภอรือเสาะคนร้ายลอบวางระเบิดทหารพรานขณะเดินเท้าลาดตระเวนได้รับบาดเจ็บ สอง นายและในเวลา สิบเก้านาฬิกาได้มีกลุ่มก่อความไม่สงบลอบวางระเบิดอีก สี่ จุดในอำเภอเมืองจังหวัดยะลาก็คือที่ลานจอดรถโรงแรมโคล่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บ หนึ่ง คน ข้างตู้โทรศัพท์หน้าโรงแรมแกรนด์พาเลสมีผู้ได้รับบาดเจ็บ หนึ่ง คน ส่วนอีก สอง จุดคือหน้าหอพักเซเว่นอินและหน้าโรงแรมเทพวิมานไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะ ผู้บัญชาการทหารบกได้สั่งกองทัพภาคที่สองดูแลกลุ่มคนไทยหัวใจรักชาติที่จะเดินทางไปชุมนุมในพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรรอบเขาพระวิหารในช่วงที่ศาลโลกจะพิจารณาข้อพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชาในวันที่ สิบห้า เมษายนนี้พร้อมให้ทำความเข้าใจกับคนในพื้นที่ขอให้รอการตัดสินของศาลโลกซึ่งเป็นสถาบันที่ทุกประเทศยอมรับค่ะ ตำรวจนครบาลสองและตำรวจปราบจราจรสองร้อยนายเข้าปิดล้อมบ่อนเตาปูนโดยใช้วิธีปีนเข้าทางหลังคานะคะแต่ปฏิบัติการครั้งนี้ไม่สามารถจับกุมนักพนันได้เนื่องจากว่ามีชาวบ้านช่วยกันขัดขวางด้วยการปาหินขวดและฉีดถังดับเพลิงเข้าใส่ทำให้นักพนันหลบหนีไปได้ทั้งหมดและเจ้าหน้าที่ตกจากหลังคาได้รับบาดเจ็บสามนายค่ะ ฝ่ายค้านเรียกร้องให้ประธานรัฐสภาเรียกประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อลงมติเรื่องกรอบเวลาการแปรยติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญใหม่หลังจากครั้งแรกดำเนินการขณะองค์ประชุมไม่ครบไม่ฉะนั้นจะยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความด้านโฆษกพรรคเพื่อไทยยืนยันว่ากระบวนการลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระแรกนั้นสมบูรณ์แล้วค่ะคำขู่ของพรรคประชาธิปัตย์เป็นแค่เกมทางการเมือง ปิดท้ายกันที่กระทรวงสาธารณสุขจีนแถลงว่ามีผู้ติดเชื้อไข้หวัดนก เอช เจ็ด เอ็น เก้า เพิ่มอีก สอง คนในนครเซี่ยงไฮ้เจ้าหน้าที่ต้องปิดตลาดค้าสัตว์ปีกและกำจัดทิ้งเพื่อสกัดการระบาดของเชื้อไวรัสทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว หก คนและติดเชื้ออีก สิบแปด คนค่ะ เอาละค่ะพักกันครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามอาหารปลอดภัยเพื่อสุขภาพของคนไทยทั่วประเทศค่ะ
เบนโตวีโต้มาใหม่ ประกอบจากยุโรปทั้งคัน คันใหญ่แต่ราคาเล็ก แค่ สองล้านกว่าบาท ขับนุ่มเกาะหนึบ ปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์ และถ้าท่านเป็นคนดี มาที่เบนซ์ทองหล่อ ที่นี่คนดีขี่เบนซ์ไม่ต้องดาวน์แถมยามเจ็บไข้ เราผ่อนแทนให้อีกต่างหาก แวะมาเลยนะครับโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มที่ซอยทองหล่อเท่านั้น ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
ราชบุรี เมืองแห่งสายหมอกที่โอบล้อมเราไว้ด้วยอ้อมกอดของขุนเขา พร้อมแหล่งท่องเที่ยวจากธรรมชาติและบรรยากาศสุดโรแมนติก ที่รอให้ทุกท่านมาสัมผัสกับดินแดนที่น่าหลงใหลแห่งนี้ อ้อมกอดแห่งความสุขเกิดขึ้นได้ที่นี่จังหวัดราชบุรี
นวัตกรรมใหม่ของเครื่องดักจับยุง Black Hole ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เลียนแบบลมหายใจของคน หลอกให้ยุงนึกว่าเป็นคนเพื่อดักจับยุง Black Hole แล้วโลกของคุณจะน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะ
แต่พี่โก้เขาจะดุถ้าใครที่เอาโทรศัพท์อะไรเข้ามาในซีนเนี่ยเฮ้ยทำงานสมาธิหน่อยแต่จังหวะที่เขาพูดเนี่ยคือเขาลูดอยู่
คือจะบอกว่าจริงๆแล้วเตรียมภาคต่อให้ไว้แล้วนะฮะแต่ตอนนี้ก็คิดอยู่ว่าจะตัดบางตัวละครออก
เจ้าสาวที่เห็นในข่าวเป็นแฟนพี่ชายเพลงเหรอ
อย่ามายุ่งกับพี่จักร
เออ
ที่เหตุเพิ่งเกิดเมื่อกี้เองนะคะไม่คิดจะฟัง
เมื่อนักข่าวสาวสุดจี๊ดปะทะผู้กองหนุ่มสุดเก๊กภารกิจหักเหลี่ยมมิจฉาชีพในเหลี่ยมโจรจันทร์ที่ แปด เมษายนนี้เวลาบ่ายสองโมงห้าสิบห้า
ช่วยคิดช่วยทำโดย มิสุมารุ เบนซ์ทองหล่อ
เอาละค่ะกลับมาช่วยคิดจะทำกันนะคะเช้าวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยในเรื่องของอาหารการกินนั่นเองซึ่งเป็นข้อถกเถียงกันมากมายเหลือเกินนะคะว่าอาหารเมืองไทยมากมายหลากหลายแต่ไม่ปลอดภัยจริงหรือเปล่าวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรองอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขค่ะนายแพทย์ณัฐพรวงศ์สุทธิภากรมาช่วยคิดจะทำกับเราสวัสดีค่ะท่านรองอธิบดีค่ะพูดถึงเรื่องของความปลอดภัยในอาหารเนี่ยได้รับการร้องเรียนเยอะมากเลยคือในส่วนของสื่อเองนะคะเเวลาเพื่อนต่างชาติมา ก็จะบอกว่าโอ้โหอาหารไทยอร่อยมากเลยหาง่ายมากเลยเป็นประเทศที่มีอาหาร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ท้องเสีย อันนี้เนี่ยไม่ทราบทางกระทรวงมีรวบรวมสถิติบ้างหรือเปล่าคะจากข้อเท็จจริงตรงนี้
ก็ โรค ท้องร่วงจริงก็เป็นปัญหาของเรามาตั้งนานแล้วนะฮะ
ค่ะ
สถิติเนี่ย ถ้าเทียบต่อประชากรแสนคนเนี่ยก็มักจะเกิน สองพัน ต่อแสนหมายถึงว่าในในในแสนคนนะ
อืมมาจากความ ค่ะค่ะ
ก็จะมีคนต่อท้องเสียอยู่ประมาณปีละ ประมาณ สองพัน กว่า ราย
อ๋อก็เยอะเนาะ
ก็จะเป็นตัวเลขนี้โดยตลอด
ก็เยอะมากเหมือนกันนะคะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นปัญหา
แสนคนล้านคนก็
พอสมควร
สองหมื่น
ครับ
ใช่ไหมคะสิบล้านคนก็สองแสนคนเยอะนะคะ
ครับ ก็ก็ถือว่าปีหนึ่งก็ประมาณหลายหลายแสนคน
ปัญหามาจาก
ครับ
สาเหตุหลักๆมาจากเรื่องอะไรคะความสะอาดหรือว่ายังไงคะ
เอ่อ ก็เป็นการปนเปื้อนส่วนใหญ่ที่ไปไปศึกษามาแล้วนะฮะ ก็พบว่า
ค่ะ
ผู้สัมผัสอาหารหมายถึงว่าตั้งแต่คนเตรียม
คนปรุงอาหารอ๋อคนเตรียมเลย
คนปรุง
อ๋อ
แล้วก็คนเสิร์ฟพวกนี้มีส่วนกันทั้งนั้นเลย
อ๋อนี่ถือว่าคนสัมผัสอาหารหมดคนเสิร์ฟก็ถือว่าเป็นคนคนสัมผัสอาหารเหรอคะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ สัมผัสอาหารหมดเลยก็คือคนที่ยุ่งเกี่ยวกับกระบวนการตั้งแต่การเตรียมวัตถุดิบ
อ๋อ ค่ะ
จนถึงการปรุงการ เสิร์ฟอาหารเลยเลย
ยิ่งบางคนนี่บางบางร้านนี่เป็นคนคนเดียวกัน
ก็อาจจะมีอาจจะมี
หั่นปรุง
<laughs> อาจจะมีครับ
ยกเสิร์ฟเก็บตังค์ถือหยิบตังค์ทอนตังค์แล้วก็
อ่า ก็จะปนเปื้อน
โอ้โหจัดเต็มเลย
ตอนนั้นเลยด้วยเลย ครับครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสาเหตุหลักๆเลยของเรื่องอาหาร
หลัก อีกส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็นจาก ในเรื่องของพวกภาชนะปนเปื้อน
ยิ่งข้างถนนอาหารข้างถนนนี้ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาหารข้างถนนนี้ดูเป็นวัฒนธรรมที่ชาวต่างชาติชอบมาก
ที่ ชอบมากใช่ใช่
มาหาง่ายอาถูก
อร่อยด้วย <laughs> ครับ
อร่อยแซ่บเวอร์ที่เขามีแปะป้ายกันนะคะแต่สกปรกมาก
ครับก็ค่อนข้างจะปนเปื้อนเยอะเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับถนนหนทางมากอะไรมากเลย
อ๋อ คือคือในมองในมุมอย่างเช่นบอกว่ารัฐบาลสนับสนุนการท่องเที่ยวมองในมุมของเรื่องของหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าซึ่งเรามีบัตรทองรักษาฟรี
ครับครับ ครับ
คือถ้าเกิดว่าเราไม่ดูแลตั้งแต่ต้นทางเนี่ยไปปลายทางรักษาเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ไม่พอครับ
ทีนี้ คือในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภคนะคะท่านเราก็รู้สึกว่า คือเราก็อยากมีทางเลือกคือเราก็อยากทานอาหารที่หาง่าย
อ่า
อร่อยแต่เราอยากทานปลอดภัยอ่ะเรามีมีทางออกให้กับผู้บริโภคบ้างไหมคะท่านรองคะ
ก็คือ ด้วยที่คุณสิริบูลพูดนะฮะ
ค่ะ
คือรัฐบาลนี่มีนโยบายอยู่แล้วว่าจะให้เราเป็นครัวโลก
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
นะฮะ ทางกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมอนามัย
อืม
ก็เลยพยายาม ร่วมมือกันกับ อีกสองกรมคือกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ค่ะ ค่ะ
กับ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
อืมอย.ค่ะ
ครับทำงานร่วมกัน
ค่ะค่ะ
นะฮะ คือดูทั้ง วัตถุดิบ
อ่าฮะ
นะฮะที่มาที่จะเข้ามาสู่กระบวนการ
ค่ะ
เรื่องของทางอย.ก็ดูเรื่องของ จี เอ็ม พี
จี เอ็มพี
คือ
คือ
คือหลักเกณฑ์ในการผลิตอาหารที่ดีว่ามีหลักเกณฑ์อะไรบ้างซึ่งก็จะมี
เอ่อ G หมายถึงอาหารสดหรืออาหารที่ปรุงสุกแล้วหรือว่ายังไงคะ
ข้อกำหนด เป็นอาหารแปรรูปส่วนใหญ่เป็นอาหารแปรรูปครับ
อ๋ออาหารแปรรูป
ส่วนของกรมอนามัยเราก็จะดูในเรื่องของตลาดสดน่าซื้อที่จะไปทำมาตรฐานขึ้นมา
อ๋อ ค่ะ อ่า
แล้วก็ร้านอาหาร สะอาดรสชาติอร่อยคงเคยได้ยินใช่ไหม
ค่ะ อ่าเคย ค่ะ
Clean Food Good Taste
ค่ะค่ะแต่ก็ดูหลังๆก็ดูเงียบๆไปหน่อยหนึ่งนะคะ
นะครับ ก็ ยังมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะฮะ
ค่ะค่ะ
ก็ ตัวเลขของร้านอาหารที่ผ่าน การประเมินเนี่ยก็ก็เพิ่มขึ้น แต่อย่างที่อย่างที่พูดก็คือว่า
อืม
ไอ้ความสม่ำเสมอในเรื่องของ การเข้าไปดูแลเนี่ย
ค่ะ
อาจจะ มีในเรื่องของความต่อเนื่องอยู่บ้าง
อืม
ก็เลยเราก็เลยต้องมาดู ในเรื่องของ ผู้สัมผัสอาหารที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ
คือหลังจากที่เรา ทำเรื่องของมาตรฐานอาหารเนี่ย
ค่ะ
ร้านอาหารเข้ามาร่วมมากขึ้นมีการ จัดการเกี่ยวกับสถานที่ความสะอาดของร้านอาหารต่างๆนะฮะ
อืม ค่ะค่ะค่ะ
ให้ดีขึ้นแล้วเนี่ย เราก็พบว่าอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ก็คือ อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ก็คือผู้สัมผัสอาหารเนี่ย
ค่ะ
เราต้องพัฒนาพวกนี้ด้วย ก็คือเหมือนกับเป็นการเพิ่มคุณภาพขึ้นอีกชั้นหนึ่งเราเราประกันในเรื่องของ
เออ ค่ะ
ทำเรื่อง Clean Food Good Taste แล้วนะฮะตลาดสดน่าซื้อก็คือเรามีการตรวจพวกสารปนเปื้อนในอาหารว่าไม่เจออะไรนี่นะฮะแล้ว
ค่ะค่ะ ผักของ อ่าๆว่าพอเห็นมีรายงานออกมา
ใช่ใช่ครับ
ไปพบสารเคมีปุ๋ยอะไรอยู่ใน
ครับเราก็จะรายงานเรื่องของตลาดว่าว่ามีพบนะครับนั้นเจ้าของตลาดก็จะร่วมมือในการ
ผักสดอ่า ค่ะ ค่ะ
ไปดูต้น ผลิตต้นทางเลยว่า
ต้นทางเลยเออ
มาจากไหนเขาก็จะ
อืมโอ้ดีมากเลยควรจะอย่างยิ่ง
ควบคุมตรงนี้ว่า
ค่ะ
ถ้าตลาดไหนที่ผ่านเกณฑ์นี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็คือถ้าไปตรวจแล้วก็จะต้องจะต้องไปเจอ
อะฮะ
ไอสารปนเปื้อนเหล่านี้อยู่นะฮะแต่ทั้งนี้นั้นอย่างที่บอกก็คือว่า
ค่ะค่ะ
พอมาถึงปลายทางแล้ว
อืม
พอพอจะมาสู่คนกินแล้วเนี่ยอย่างที่
ค่ะ
คุณศรีบุญพูด ก็เราก็มาเจอเรื่องคนคนที่ ปรุงอาหารคนเสิร์ฟคนเตรียมอาหารพวกนี้
<chuckles> คนปรุงอา คนเสิร์ฟ ค่ะค่ะ
ก็จำเป็นจะต้องมี
คือมันต้องทุกขั้นตอนอะนะคะตั้งแต่วัตถุดิบมาจนถึงขั้นตอนการปรุงจนกว่าจะเข้าปากเราไปเนี่ย
การ ใช่ใช่ครับ ใช่ เข้าปากคนใช่ฮะ
ต้องต้องสะอาดทั้งหมดเลยเพราะว่าเคยอย่างต่างประเทศเนี่ยออสเตรเลียเนี่ยคือเคยมีอยู่ร้านหนึ่งขายไก่ย่างถ้าเราจำได้นะคะ
ต้องสะอาด ฮะ
ทานไปแล้วคนท้องเสียสองคนเนี่ย
อืม ครับก็
เป็นเรื่องใหญ่โต
เป็นเรื่องใหญ่
ออกข่าว
ครับ
แล้วโดนปิดร้านยึดใบประกอบสถานประกอบการไปเลยแบบว่าจริงจังมาก
เดี๋ยวนี้มันเสี่ยงมากเพราะว่าการสื่อมันไปไวมากนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าตรงนี้จะช่วยเราได้เยอะ
ค่ะค่ะ อะฮะ
เพราะว่าเราเตรียมมาตรการขั้นพื้นฐานเนี่ย เราคิดว่า ปรับปรุงเต็มที่เรื่องของ ร้านอาหารต่างๆเนี่ยมันมันน่าจะป้องกันได้ส่วนหนึ่ง
ค่ะค่ะ
ในระดับระดับหนึ่ง
ค่ะ
แต่ถ้าต้องการให้ป้องกันได้มากกว่านี้เนี่ย
ค่ะก็คือผู้สัมผัสอาหาร
ผู้สัมผัสจะต้องเข้ามามีส่วนร่วม
ที่ หมายความว่าเราเราจะทำยังไงเขาจะจับจะจับเขาหรือว่า
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ก็คือ
<chuckles> คือไปตรวจสอบอะไรหรือว่ายังไงคะท่านรอง
ก็คือมาตรการทางกฎหมายนี่เราคงใช้เป็นเครื่องมือประกอบ
ค่ะ
หมายถึงว่า ถ้าเป็นในเขตเทศบาล
ค่ะ
หรือ อบตพวกนี้นะครับ
อะฮะ
เขาก็จะมีข้อบัญญัติเขานะฮะ
ค่ะค่ะ
อยู่คือหน่วยงานท้องถิ่นเหล่านี้ก็จะเอาข้อบัญญัติเนี่ยซึ่งได้รับคำแนะนำจากของกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
ไปออกเป็นข้อบัญญัติ
อะฮะ
ว่า อ่าถ้า
ถ้าตรวจพบ
อ่าถ้าร้านอาหารจะเปิด
อ่าฮะ
นะฮะ หรือแผงลอย
ค่ะ
จะเปิดขึ้นมาเนี่ยต้องขออนุญาตเขา
อืม
ทีนี้การจะขออนุญาตเนี่ย ก็อาจจะต้องมีอ่า อย่างเช่นที่เรามาให้ดูนะบัตรประจำตัวผู้สัมผัสอาหารก็คือ
คู่มือ คือ เดี๋ยวนี้มีอย่างนี้เหรอคะ
อ่าเดี๋ยวนี้มีแล้วฮะคือคือ
อ๋อเหรอคะอ่ะ
เริ่มเริ่มดำเนินการ
เริ่มดำเนินการเดี๋ยวเดี๋ยวพักครู่หนึ่งเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
ครับ
เดี๋ยวแปลว่าอะไร <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดจะทำกันต่อนะคะกับเรื่องราวของคุณภาพและความสะอาดของอาหารเพื่อสุขภาพของผู้บริโภคไทยค่ะพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับผม
มิสุมารุให้
เข้ามาแล้ว
งานเลยเราใจเด้ มิสุมารุให้
ราชบุรี เมืองแห่งสายหมอกที่โอบล้อมเราไว้ด้วยอ้อมกอดของขุนเขา พร้อมแหล่งท่องเที่ยวจากธรรมชาติและบรรยากาศสุดโรแมนติก ที่รอให้ทุกท่านมาสัมผัสกับดินแดนที่น่าหลงใหลแห่งนี้ อ้อมกอดแห่งความสุขเกิดขึ้นได้ที่นี่จังหวัดราชบุรี
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยาคุณพ่อก็จะพามาที่นี่ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอดเพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีนเภสัชกรก็มีความรู้พนักงานก็เป็นกันเองมั่นใจได้อย่างนี้เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้านไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่นสี่แยกวัดตึกถนนเยาวราชเวชพงศ์โอสถ
ร่วมสร้างประวัติศาสตร์ขับเคลื่อนสิ่งแวดล้อมเป็นวาระแห่งชาติ ครอบครัวข่าวสามขอเชิญร่วมงานมหกรรมทีวีรักโลก สามร้อยหกสิบ องศา สองพันสิบสาม Save the World Expo พบกับนิทรรศการและสินค้าจากองค์กรรักสิ่งแวดล้อมตัวจริง เสวนาฝ่าวิกฤตสิ่งแวดล้อมไทยและความบันเทิงกับดาราช่อง สาม ที่ Impact เมืองทองธานี ยี่สิบถึงยี่สิบสอง เมษายนนี้แฟนๆช่อง สาม พลาดไม่ได้
พี่แม่พี่แม่ไปฉีดวัคซีนอีสุกอีใสกัน
หืม โอ้ยจะไปฉีดอะไรเรารู้แล้วเหรอว่าฉีดที่ไหนฉีดยังไงฉีดเมื่อไหร่ฉีดแล้วอยู่อีกกี่ปีฮะ อ้าวปะโถดูในการ Health ที วี Please สี่ห้าสิบห้าสิจ๊ะก่อนจะไปฉีดอ่ะอืมรู้เปล่าว่าฉีดตรงไหน
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชคงโอสถ
เอาละค่ะกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันเรายังอยู่กับท่านรองอธิบดีกรมอนามัยคุณหมอณัฐพรนะคะก่อนที่จะมาคุยกันต่อเรื่องของอาหารปลอดภัยซึ่งแหมเป็นความหวังของทุกคนในเมืองไทยเหลือเกินอยากทานอาหารที่สะอาดแล้วก็ปลอดภัยนะคะตามที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้ผ่อนผันเรื่องแรงงานต่างด้าวขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนยังไม่ได้ไปจดทะเบียนยื่นความประสงค์ทำหนังสือขออนุญาตทำงานกับกรมแรงงานเลยเขาเปิดมาตั้งแต่วันที่สิบห้ามกราคมจนจะหมดวันที่สิบสามเมษายนนี้แล้วเส้นตายแล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ไปจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวต้องไปยื่นความประสงค์ขออนุญาตทำงานกับกรมแรงงานสิบสองศูนย์ทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้จนถึงสิบสามเมษายนย้ำถึงแค่สิบสามเมษายนนับไปนะคะวันที่แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ ห้าวันนี้เท่านั้นเองถ้าพ้นกำหนดนายจ้างกับแรงงานต่างด้าวมีความผิดตามกฎหมายนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หรือสายด่วนหนึ่งหกเก้าสี่กลับมาคุยกับท่านรองอธิบดีกันต่อเมื่อสักครู่กำลังโชว์บัตรเอ๊ะไม่เคยเห็นหน้าตาบัตรนี้เลยนะคะเนี่ย
ครับ อืม ครับ
บัตรนี้มันคือคืออะไรคะท่านรองคะ
คือบัตรนี้สำหรับ ให้กับผู้ที่ สัมผัสอาหารหมายถึงผู้ประกอบอาหาร
ค่ะ
คนเสิร์ฟ
คนปรุง
นะฮะคนปรุงพวกนี้ฮะ
ต้องมีบัตรนี้เหรอคะ
ที่ผ่านการอบรม
แปลว่าทุกคนเอาผ่านต้องมีการอบรมมาก่อน
ต้องอบรมก่อน
อบรมเรื่องอะไรบ้างคะท่านคะ
ก็คือ ก็อบรมเกี่ยวกับ การเตรียมอาหาร
ความสะอาด
ที่สะอาดทำอย่างไรการเลือกวัตถุดิบ
อ๋ออ๋ออย่างเช่นทำหม้อตุ๋นน้ำแกงเอาหนังยางรัดกับผ้าอะไรอันนั้นไม่ได้อะไรอ๋อต้องสอน
ในการปรุงทำอย่างไรนะฮะ อะไรทำนองนั้น ไม่ได้การเสิร์ฟทำยังไงอะไรต่างๆจะมีจะมีครบหมดครับจะมีหลักสูตรอยู่แล้วฮะ
จับจานยังไง ช้อนส้อมอ๋อมีหลักสูตรอ๋อเป็นหนังสือเลย
คือคือเป็นจะมีคู่มือ
อ๋อโอ้ยขอขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ซึ่งซึ่งฮะ
แล้ว
คู่มือให้ให้เขาทำ
แล้วคนที่สัมผัสอาหารที่ท่านรองบอกคือต้องต้องมีป้ายนี้เหรอคะต้องห้อยป้ายนี้
อ่าคือ
อ๋อมีป้ายมีป้ายห้อยคอ
คือวันนั้นขออนุญาตนะวันนั้นที่ ที่นนทบุรีนะ
ค่ะ
ท่าน นายกเทศมนตรีครับ
เทศมนตรีนครนนท์อ๋อนี่เหรอคะ
นครนนท์ฮะ
อันนี้คือป้ายของจริงของนครนนท์ที่ทำมาขยายมา
ครับ อ่าของนี่ฮะ ของของจริงของนครนนท์
อ๋อ
ก็วันนั้นท่านดีช่วยท่านชลน่าน
คุณกิติยา
สีสีสีแก้ว
ออกทีวีนะคะคุณกิติยาค่ะอยู่ร้านไหนไม่ทราบ อ่านี่นะคะ
ก็ได้ไป แจกบัตรประจำตัวผู้สัมผัสอาหารให้นะในวันนั้นที่
อ๋อ
อบรมที่เทศบาลปากเกร็ด
ค่ะค่ะ
ที่นนท์
ต้องอบรมเยอะไหมคะนานไหมคะถึงจะได้ใบนี้มา
ก็ แค่แค่วันเดียวสามชั่วโมงประมาณ ก็จะรู้หมดแล้ว
คือมีคือพื้นฐานเนี่ยเขาคงมีอยู่แล้วแต่นี่มาบอกว่าอะไรเหมาะไม่เหมาะ
ครับ อยู่แล้ว เราก็เอาง่ายๆฮะคือคือจะมีแนวปฏิบัติง่ายๆซึ่งเขารู้เป็นส่วนใหญ่แล้ว
อ๋อ อ๋อเรื่องการใส่เสื้อผ้า
จะมีบางเรื่องครับ
น้ำแข็งเก็บน้ำแข็งโอ้สำคัญเนอะน้ำแข็งเนี่ยตัวสกปรกเลย
อย่างไร ครับ
<laughs> วิธีการเก็บน้ำแข็งบางทีเอาแช่น้ำน้ำขวดน้ำอะไรเข้าไปแล้วก็
ก็ฮะฮะ อ่าไม่ได้ก็จะต้องไม่ไม่ไม่ต้องแยกกันอย่างนั้นครับ
อ่าต้องแยกกันเขียงมีด
จะมีวิธีปฏิบัติอยู่แล้วนั้น
อืมอาหารสดโอ้ก็ดีจริงๆแล้วเราเป็นแม่บ้านเราก็ชอบเหมือนกันนะคะเนี่ยได้ความรู้ดีด้วยเหมือนกันเพราะว่าไม่ใช่เฉพาะคนปรุงอาหารขายอย่างเดียวคนปรุงอาหารทานที่บ้านก็ควรจะ
คำแนะนำครับ ใช่ ครับครับครับ
รู้ว่าควรจะสะอาดอย่างไร
อันนี้เหมาะสำหรับแม่บ้านด้วยครับ
เสียสตังค์ไหมคะไปอบรมเนี่ยค่ะ
อ่า ไม่เสียฮะ
และ
ทาง ทางส่วนของ เราจะประสาน
องค์กรปกครองท้องถิ่นอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ เวลาเขาทำเนี่ยเราก็จะเสนอโครงการนี้ให้เขาทำ แล้วก็
อ๋อ
เขาจะได้ ให้ทางส่วนของผู้ประกอบการที่อยู่ในในเขตเขาเนี่ย
ค่ะ
ได้เข้ามาอบรมแล้วก็จะได้ลดเรื่องของ โรค ต่างๆไปด้วยในตัว
แปลแปลสมมุติว่าถ้าเกิดหริ่งเป็นคนขายของหรือว่าทำกับข้าวขายเนี่ยอยากจะอบรมอันนี้คือต้องไปติดต่อกับอบต
ครับครับ อ่าก็คือ
เทศบาลอย่างเงี้ยเหรอคะ
เขาจะประกาศเป็นรุ่นๆไป
อ๋อ
อย่างเช่นอ่าก็ถ้าสมมุติจะมี อ่าตอนนี้เรากำลังประชาสัมพันธ์อยู่
ค่ะ
ว่าหน่วยงานไหนบ้างที่สนใจที่จะทำเรื่องนี้ประกอบ กับการที่จะจัดให้มีเรื่องอาหารปลอดภัยนี่นะ
อืม อันนี้จัดทุกจังหวัดหรือว่าจากส่วนกลางหรือว่ายังไงคะ
อ่าตอนนี้ตอนนี้กำลังจะให้ทางส่วนภูมิภาคจัดเองจัดเองได้เรื่องนี้ฮะ
จัดเองได้แล้วเอาวิทยากรจากกระทรวงไป
ครับผม เอาไม่ไม่จำเป็นฮะวิทยากรตามพื้นที่มีอยู่แล้ว
อ๋อก็มีสาธารณสุขจังหวัดสาธารณสุข
ก็คือ ฮะทางศูนย์อนามัย
อำเภอ อ๋อ
เขต ตามเขตแล้วก็สาธารณสุขจังหวัด
ค่ะค่ะ
ก็จะ มีความรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว
อ๋อก็ไปให้ความรู้เพิ่มแล้วก็จะได้
ครับ เพียงแต่เราจะให้บัตรนี้ให้มาแล้วเพื่อ
มอบบัตรนี้ให้ ถ้าไม่ไม่มีติดคุกหรืออะไรไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีครับคือทางทาง ท้องถิ่นอาจจะใช้เป็นเครื่องมือในการที่จะไป ให้เป็นรูปธรรมมากขึ้น
ค่ะ
อย่างเช่นแผงลอยซึ่งเดิมเนี่ย เขาจะขายเปลี่ยนคนอะไรพวกนี้ไปมาใช่ไหมครับ
อืมอืมค่ะ
ถ้าเผื่ออย่างนี้เนี่ยคือแผงลอยจะต้องขออนุญาต
อ่า
เพราะฉะนั้นทางเทศบาลหรือท้องถิ่นอาจจะบอกว่าถ้าถ้าคุณอยากจะเปิดแผงลอย
ต้องมีใบนี้
มีอบรมแค่สามชั่วโมงคุณก็ได้
อ่าค่ะ
บัตรนี้ไปแล้วก็จะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับแผงลอยเรา
อ่า
ว่ามีความสะอาด
ค่ะอันนี้แปลว่าทำในเชิงบวก
อย่างแน่นอน
ไม่ได้ไปตามไล่จับไล่ล่าอันนี้คือส่งเสริม
ทำเชิงบวกครับ อ๋อไม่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 ได้ตามเชิงบวก ครับ
ให้ความรู
ให้ค้วามรู้
แล้วก็ให้โอกาสในการทำธุรกิจได้มากขึ้นอืม
ฮะฮะฮะ ครับ ส่วนมาตรการทางบังคับกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
ก็จะใช้กับร้านอาหารที่มีขนาดใหญ่ขึ้นอย่างเช่นว่ามีพื้นที่เกินกว่าสองร้อยตารางเมตรที่กำหนดในกฎหมาย
อ๋อ ขึ้นไปอ๋อก็มีควบคุมอยู่
อันนั้นอันนั้น อันนั้นก็จะมีกฎหมายควบคุมอยู่แล้ว
ค่ะค่ะร้านเล็กร้านน้อยผู้ประกอบการก็ถือว่าเอ่อช่วยกันดูแลไปแต่ว่าให้ความรู้ดูสุขลักษณะให้ถูกต้องเท่านั้นเอง
นะฮะ ครับ ฮะ ครับ ครับผม ว่าร้านหนึ่งอาจจะไม่ใช่มีทุกคน
เป็นเป็นความหวังค่ะท่านขานี่เป็นความหวังเพราะว่าจริงๆโรคภัยไข้เจ็บก็มาจากสาเหตุมาจากเรื่องอาหารไม่สะอาดเหมือนกันนะคะวันนี้ขอบพระคุณท่านรองอธิบดีกรมอนามัยนายแพทย์ณัฐพรวงศ์สุทธิภากรนะคะจากกระทรวงสาธารณสุขขอบพระคุณมากค่ะท่านขา
ครับผม ครับ จากอาหารเนี่ยเยอะเยอะมาก ครับผม เชิญครับ
เป็นความหวังจริงๆใครสนใจเดี๋ยวรอแล้วกันนะคะว่าแต่ละท้องถิ่นจะประกาศให้ไปอบรมกันเมื่อไหร่อย่างไรนะคะเดี๋ยวไป
เมื่อไหร่ครับ
ชมเด็กที่เด็กทำกันค่ะวันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจกันต่อเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีครับ ใครจะคิดนะคะว่าป่าที่เด็กๆอย่างพวกเราคิดเอาไว้ ซึ่งจะต้องมีสัตว์ป่า มีป่าไม้ มีธรรมชาติที่ร่มรื่น จะมาอยู่ในโรงพยาบาลจริงๆ และป่าที่ว่านี้จะมีหน้าตาอย่างไร และที่สำคัญเกี่ยวข้องกับเด็กที่นอนป่วยอยู่ในโรงพยาบาลอย่างไร ไปติดตามชมกันเลยครับ ในปัจจุบันการที่เด็กๆต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลก็สร้างความกังวลใจให้กับเด็กๆเป็นอย่างมาก ดังนั้นเพื่อเป็นการผ่อนคลายความกังวลดังกล่าว โรงพยาบาลเด็ก Great Ormond Street Hospital ในประเทศอังกฤษ ได้เปลี่ยนพื้นที่ผนังทางเดินยาวกว่า ห้าสิบ เมตร ให้เป็นห้องนั่งชมการผ่าตัดหรือ Operating Theater ที่ได้ดีไซน์ชั้นเยี่ยมจาก Jason Bruce Studio มาปรับจิตใจผู้ป่วยเด็กให้สงบผ่อนคลาย พร้อมรับมือกับเรื่องยุ่งยากของการผ่าตัดครับ ซึ่งผลงานนี้มีชื่อว่า The Natural Tall ซึ่งจะประกอบไปด้วย สอง ส่วนหลักๆ คือ ส่วนพื้นหลังที่เป็นลวดลายกราฟิก สะท้อนความเป็นป่าในเวอร์ชันดิจิตอล กับส่วนที่เป็นสัตว์ป่าเรืองแสงจากไฟ แอล อี ดี กว่า เจ็ดหมื่นสองพัน ดวง ที่ถูกฝังไว้ในพื้นผนังระดับความสูงแตกต่างกันไป สอดคล้องกับระดับสายตาและความสูงของผู้ชม โดยเฉพาะเด็กๆ โดยเจ้าสัตว์เหล่านี้จะประกอบไปด้วย ม้า กวาง กระต่าย เม่น นก และกบเป็นต้น โดยเจ้าสัตว์เหล่านี้จะเคลื่อนไหวไปมาเมื่อจับสัญญาณความเคลื่อนไหวของผู้ชม และมันอาจจะเดินเตร็ดเตร่หรือโผล่หน้าออกมาจ๊ะเอ๋เราจากพุ่มไม้ก็เป็นได้ครับ นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยค้นพบว่าการที่เด็กมีความเครียดต่อโรงพยาบาลนั้น ความเครียดนั้นจะติดอยู่ในสมองของเด็กๆเป็นศตวรรษเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นการลดความเครียดของเด็กต่อโรงพยาบาลนั้น ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ผมซันต้า เด็กชายพรหมทเนศชำนาญเวช เด็กคิดเด็กทำรายงาน สวัสดีครับ
ถือว่าตามสัญญานะคะ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วไม่ได้ออกอากาศ วันนี้ออกอากาศนะคะซันต้านะคะ เรื่องเด็กๆที่อยู่ในโรงพยาบาลใช่
ใช่ไหมเพราะว่าติดอยู่ติดอยู่น้องซานต้านะคะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรมาให้พี่หญิงดูนิดนึง
เหรอคะ มีอะไรคะ
ค่ะ เน
ไหนเอ่ย
เออนี่เออตกลงเขาเป็นของใครเนี่ย
่ให้ดูอีกครั้ง ณเดชน์เป็นของพวกเราทุกคน
ของพวกเราทุกคน นี่เธอเอามา
พี่ พี่หญิงสิริบูลด้วยคือเมื่อกี้ตอนออกอากาศพี่หญิงยังไม่เข้ามาไงพี่หญิงเตรียมเตรียมตัวอยู่เลยเอามาให้ดู
อ๋อ คือพี่เป็นอุตส่าห์ปกปิดเป็นความลับนะเนี่ย
เห็นไหม
เห็นไหม
สามีเห็นแล้วล่ะค่ะพี่ที่บ้านเอาล่ะค่ะกลับมา
นะ
เชิญค่ะปากประเทศ
ค่ะ
คือเอาเอาคนในรูปนั้นเอาลูกมารวมกันนี่ได้มาสี่ซะห้าคนแล้วนะจริงๆว่าไป
ถูก
อายุหรืออะไร
ลูกลูก